สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Green Hell ใน part ที่ 2 นะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ฟูกันมากๆเลย นี่ กินไปหมดแล้ว แต่ว่าค่าเราดีมากนะครับ
เราเอาไปแค่ของที่เราไม่ใช้
เราจะไป ตามหาแผนที่กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ
แผนที่แรก 50W 27S
นี่คือง่ายใกล้สุดใช่ไหม 50W
ใช่เราไปตามที่เขาบอกเลย
50W โอเค โอเค
ไปที่ 27S Max ตามเรามาตามเรามา
ไป5โอเค โอเค ตามนายนะ แป๊บนึงนะ
ไปทางนี้
เอาหินใหญ่ไปใส่ก่อน โอเค โอเค ไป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  นายอยู่ไหน บอสนายวิ่งไปไหนแล้วอะ
เราอยู่ที่ 21S เนี่ย
เดี๋ยวทุกคน ผมขึ้นว่ามันมีอะไรอะปิงดูด
อุ้ยชิบหายคนป่า
ปิงดูดเหรอ อ่ะ
เฮ้ยคนป่าสอง ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ปิงดูดเราสองตัว เดี๋ยวปิงดูดเราสองตัว
โอ้เพื่ออะไรคนป่านะเฮ้ย บ้านี่
อ้าว
ไอ้บ้านี่บอกให้ตามมาถ้าตามมานายก็ช่วยกันฆ่าได้
บอสเราเลื่อนรถเราเลื่อนรถ คนป่ามันแทงเรา คนป่ามันแทงเรา เออแหละ
นายโง่เองอะถ้าเป็นเราเราน่าจะฆ่ามันได้อะ คนป่าอยู่นอกบ้านเราเลย
โอ้ยแล้วมันจะมาทำอะไรกันนะฮัลโหล ทุกคนครับจากคลิปที่ตามหาแผนที่กลายเป็นว่า
มาดิ แทงแล้วก็ถอย แทงแล้วก็ถอย
แทงเราก็ถอย
แทงแล้วก็ถอย
อุ้ยมันแทงเราแทนบอสมันไม่แทงนายไง
ก็ถอย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยชิบหาย ต้องแทงมาแล้วถอยนะ
อุ้ยโดน เออแหละตายอีกรอบหนึ่ง
ก็โดนอ่ะมันมากันสองตัว
เกินไปทุกคน ผมแบบ โอ้แล้วของดีๆ งั้นเรากลับไปหลังบ้านเราก่อน มันไปกันยังอ่ะ
เฮ้ยอยู่ดีมันก็หายไปอ่ะ
โอเค โอเค งั้นเรากลับไปเก็บของที่เราตายรอบแรกกันก่อน
หนึ่ง
ออกเดินทางเวลาเที่ยงคืน 44โอเคครับเราจะไปล่าแผนที่กันได้แล้ว
ตามมา ตามมา
ไอ้พวกคนป่าโง่เอ้ย
คืออยู่ดีมันก็โผล่มาแต่ไหนก็ไม่รู้สองตัวเราแทงมันไปคนละสองอ่ะ
เออ ใช่แต่มันไม่ตาย คนอื่นเขาเล่นตั้งนานกว่าจะเจอคนป่าเราเล่นกัน นี่เพิ่งวันที่11เองมั้งนะทุกคน
เป็นคนป่าโคตรเยอะ
โอ้เห็ดเพียบเลย เก็บไปหน่อยแล้วกัน
ระวังหน่อยนะแม็กอาจจะมีคนป่าอยู่
โอเค ตอนนี้พิกัดเราอยู่ที่ 50W นะครับ 22S ต้องไป 27S ใช่ไหมก็ต้องพุ่งตรงไปเรื่อยๆแน่
เดี๋ยวพักเอาแรงก่อน
ถ้าเกิดเราเจอแบบที่ดีๆให้มันนอนได้เราก็นอนนะ โอเคปะเพราะว่า
นายก็นอนที่พื้นเฮ้ยเดี๋ยวนะแม็กนี่มันโอเอซิสนี่ว่ะ ฮาเลลูยา เราเจอโอเอซิส
เฮ้ย
มีปลาด้วยนะเอาปลามาสักตัวหนึ่งดิ เอาปลามาสักตัวหนึ่งดิ ไม่ต้องห่วงไม่มีเป็นยา
โอ้
เอามาสักตัวหนึ่งอะ
กากจังเลยพวกเราเนี่ยแทงไม่โดนเลย
เดี๋ยวนะดูจุด 24S ไปกันต่อได้ไปกันต่อ
แป๊บนึงขอกินน้ำก่อนดื่ม
ดื่มแล้วเป็นไรวะ
ไม่เป็นไรเลยได้50ค่าน้ำ โอ้เต็มหลอดเลย
โอเคไปกันต่อเลยเพื่อน
ขอแทงให้ได้สักตัวเถอะขอร้อง
ไปตรงไปเรื่อยๆ25ละเลยอีก2ถ้าเกิดถึงแล้วนายจะเห็นเหมือนแคมป์อะ
โอเคโอเค โอ้แถวนี้เป็นป่าไผ่แฮะ
เทพเห็นเทพ
โอเคโอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมา เราจะได้กินน้ำได้ เฮ้ย
หายโดน ยูโดนผีโดนอะไรวะ มันเรียกว่าอะไร
หลอนเหรอ
ถึงแล้ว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 ต่อเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคได้ใบยาสูบมา
ถึงแล้วเย
โอ้ โห เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยว
เก้าอี้มี empty can เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยจะเสียงเหมือนมี
เฮ้ยแม็ก machete มีดอะมีดว่ะ
เฮ้ย
อย่าเก็บนะอย่าเก็บ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเก็บไปแล้วตายแล้วมันหายมานี่ หาใหม่ไม่ได้นะเฮ้ย
ก็เหมือนขวานที่เราเจอไงวันแรกที่เรามาเล่นนะครับ ตรงบ้านที่ผมนั่นอ่ะ
ไม่ขวานมันค้าใหม่ได้แต่เนี่ยค้าใหม่ไม่น่าได้โอ้โหผื่นเต็มตัวเลยเพื่อน
มันมีขวานอยู่ ไม่นั่นมันขวานเหล็กเลยนะ โอ้ทุกคนเยี่ยมเลยไงทุกคน
แม็กมันแก้ผื่นยังไงวะ
ต้องนอนมั้งเอา bandage ไม่รู้อะสักพักมันก็หายไป เฮ้ย เจอหม้อ เจอช้อน ว้าวอารยธรรมอะไรกันนี่
เฮ้ยแม็ก ถ้าเกิดนายตั้งเนี่ยตรงเนี้ยนายต้มได้ ไอ้นี่เขาสร้างตะแกรงสำหรับต้มมาให้แล้ว
เออหรือเราย้ายบ้านมาไว้ตรงนี้
แต่บ้านมันก็ใกล้ๆกันอะ หาแผนที่เถอะ
เออ แผนที่มันอยู่ตรงไหนกัน ผมเช็คก่อนว่าผมไม่ขาดเลยนะ เออ
ในนอนไปก่อนเลยเดี๋ยวเราไปเช็คครับ
โอเคโอเค
ว่ามันอยู่หรือเปล่า
นอนหลับ
เขาบอกมันอาจจะบั๊กเฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ไหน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  โชว์โชว์
อ๋อไม่ใช่ แมป แมป แมป
ตรงนี้มีถ่านด้วยแฮะถ่าน
แม็กนายลองกด C ดูดิ C แล้วนายมีแมปให้เลือกป่ะบนขวา
มี โอ้ เยี่ยมสุดๆเลยครับทุกคน
เรายังขาดอีก2 อันนะ
ว้า ว
เรายังขาดอีก2อัน กลับบ้านก่อน เก็บแม็กเก็บของพวกนี้ไปด้วย
แป๊บนึงมันไม่สามารถ mark ได้ใช่ไหม พวกของพวกช้อนอะอะไรเอาไป
เก็บมาละกลับบ้านกัน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวนอนพักก่อนก็ได้
เอาน้ำไหมนายขาดน้ำปะ นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่าง
ไม่อะ ไม่นะไม่ขาด
แล้วกินไปยังโอเค ไปเรากลับไปค้าที่กองน้ำฝนที่บ้านเรากันเถอะกลับ
เย้
เดี๋ยวเราขอยิงนกหน่อยได้ไหม
แม็กไอจุดแผนที่ที่เหลืออีก2อันมันอยู่ใกล้ใกล้กันนะ
เรากลับบ้านก่อนไหมหรือว่าจะเอาไงต่อ
ต้องกลับบ้านเลยแหละ
โอเค ปึ๊บปึ๊บ
จะไปถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย
ต้องไปทิศเอ็นต้องไปทิศเอ็นต้องไปทิศเอ็น
จะว่าไปเราจะไปแวะพักโอเอซิสอีกรอบหนึ่งปะ
ก็ดีนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอ
หมูป่า เล็งพร้อมกันเลยเพื่อน
เออมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
นายปามันก่อนเราอะ ถ้าปลาพร้อมกันมันน่าจะตาย อันโนนฟุตว่ะ
ตาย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 
เฮ้ย ข้าวโพด
ข้าวโพดให้คาร์โบไฮเดรตเยอะมากบอส
เราเก็บมาอันนึง
โอเค
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว เนื้อหมูป่าไงเยี่ยม
เยี่ยมนี่มันโคตรจะ success เลยนี่หว่า
โอ้ทุกคนครับเราฟูสุดๆไปเลยตอนนี้เรารอดแน่ๆเราจะไม่ตายอีกแล้วไง เล่นมา part ที่แล้ว
ปรากฏว่า
เฮ้ยบอสอย่าลงไปนะ เป็นผื่นแน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวแม็กว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสองตัว
3 2 1ไป
ไป ไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันจะตายเองเดี๋ยวมันจะตายเองตายแล้ว
เออสวยแล้วขอห่อ
แนวเนื้อไปได้ไหมเราหนักมากเราเผลอกดผิด
เราขอห่อเราคืนก่อนได้ไหม
ได้
ปล่อยเฮ้ย
บอสเอาแนวเนื้อไปดิ
ตอบมาดิ
โอ้เนื้อมันเยอะมากบอสนี่
ตอบ พอแล้วกลับบ้าน
เก็บหมดยังเก็บหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวต้น bandage ต้น bandage
ถ้าจะไม่ผิดในน้ำนี้มันรักษาอะไรบางอย่างนะถ้าจะไม่ผิด
กระเป๋าเป้เต็มแล้ว
เออน้ำนี้มันรักษาผื่น
บอส โอ้ กระดูกเราเยอะมาก
ดื่มน้ำอีกรอบนึงดีกว่า
อ้าว
เออ ปลากระพง
ติดปรสิตติดปรสิตติดปรสิต มีอยู่มีเห็ดเทพอยู่ โอเค
นายมีดีเกาะตัวนายด้วยนะเพื่อน ไม่เชื่อ
ดึงออกให้หน่อย
อ๋อคือน้ำนี้มันจะมีโอกาสติดปรสิตแล้วก็มีโอกาสติดปรสิตพร้อมๆกัน
ใช่โอ๊ยแต่ตัวเราสกปรกมากบอสแป๊บนึงนะเราขอกดล้างตัวก่อน
ของเราใกล้แตกแล้วเนี่ย
โอเค ของเต็ม
นายอยู่ไหนอีกเนี่ยฮะ
ถามว่าเราอยู่ไหนแล้วเหรอ 21S แล้วเรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยบอส อีกนิดนึงจะถึงบ้านแล้วเนี่ย เรากลับมาอยู่หลังบ้านตัวเองแล้วเนี่ย
เราวิ่งโคตรช้าเลยเนี่ยเพราะใครบางคนยัดของทั้งหมดมาให้เรา
นายคิดว่าของมันได้เยอะขนาดไหนนายดูน้ำหนักเรา 49 จาก 50 อะแล้วก็ drop ไปมั่งเหอะ แต่เจอเห็ดเทพเยอะมากเลยแฮะหลังบ้านแล้วพวกเราโอ้ผลไม้ไม่ทราบชื่อ วิ่งช้าละ อืดสุดๆ
ของเราก็โคตร <laughs> นี่ขนาดเราแค่30เองนะ
ประดิษฐ์ได้ไหม กายสูบ
เฮ้ยมะพร้าวร่วง โอ้ my god แม็กเราถึงน้ำตกแถวบ้านแล้วหรือเปล่าวะ
แป๊บนึงนะบอสมันแก้ผื่นได้ไหม
นี่ใช่น้ำตกแถวบ้านหรือเปล่าวะเนี่ยแม็ก
แล้วพวกใบสูบ ใช่แหละ แต่นะมันช่วยแก้ผื่นไหมแป๊บนึงนะ
ไม่ใช่เราอยู่สระเราอยู่ 50W 21S บ้านเราอยู่ไหนนะ
50W 19S ใช่ไหม บ้านเรา29S นั่นแหละ แต่ตัวเราหนักมากโอ้ เลือดขึ้นรัวๆถือว่าเรา success มากๆเลยนะ แล้วทำไมมีต้น bandage มาขึ้นข้างบ้านเราเนี่ยมีหนูตายด้วย โอ้
เราเคยเจอกบตายอ่ะกบตายโคตรดีเลยต่อให้ คือเนื้อ
ทุกคนครับของผมเยอะสุดๆไปเลย
กำลังย้ายของอยู่
โอ้โหถือว่า success มากๆนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถือว่า success มากที่ไปหาของมาในวันนี้นะครับ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
แล้วเราจะเอาช้อนไว้ไหนก่อนไหมเราเก็บได้แค่